สวัสดีครับ เราจะพาไปชมบรรยากาศการอบรมแคมป์ของหลักสูตรระยะสั้นช่างซ่อมบำรุงและขับเรือของไทยสปีดโบ๊ท เป็นการอบรมเพื่อขึ้นทะเบียนรับใบอนุญาตทำใบนายท้ายเรือและใบช่างเครื่องของเรือสปีดโบ๊ท การอบรมครั้งนี้ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 26 ถึง 29 ตุลาคม 2567 ที่ศูนย์ฝึกสุพรรณมารีน จังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์ฝึกสุพรรณมารีนเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เรือสปีดโบ๊ทโดยตรง การอบรมครั้งนี้เป็นหลักสูตรความร่วมมือของไทยสปีดโบ๊ทซึ่งเป็นหลักสูตรความร่วมมือในรูปแบบของพหุภาคีจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องเรือสปีดโบ๊ทโดยตรง ได้มีการพัฒนาหลักสูตรร่วมกับสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสุพรรณบุรี ในการอบรมรุ่นที่ 17 นี้มีผู้เข้าอบรมรวมทั้งหมด 13 คนมาจากหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย ในการอบรมหลักสูตรเข้มข้น 4 วันของหลักสูตรช่างซ่อมบำรุงและขับเรือสปีดโบ๊ทเพื่อทำใบนายท้ายและช่างเครื่องครั้งนี้ เริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา หลังจากที่ผู้เข้ารับการอบรมได้ดำเนินการลงทะเบียนเรียน และทำเอกสารทางธุรการเรียบร้อยแล้ว การอบรมเริ่มขึ้นด้วยการกล่าวต้อนรับผู้เข้าอบรมโดยคุณณัฐพัฒน์ จิวสิริตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกสุพรรณมารี แนะนำหลักสูตรโดยอาจารย์ณฤเทพนิยมทอง ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการซ่อมเครื่องยนต์เรือสปีดโบ๊ทจากวิทยาลัยการอาชีพชยา และเปิดการอบรมโดยนายศักดิ์เพ็ชร เรืองแพรผู้อำนวยการของไทยสปีดโบ๊ท ตลอดการอบรมทั้ง 4 วันได้แบ่งการอบรมเป็น 2 ช่วง โดยภาคเช้าจะเป็นการเรียนรู้เรื่องทฤษฎีและเทคนิครวมถึงกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เรือ รวมถึงการขับเรือหรือใช้เรือสปีดโบ๊ท ส่วนภาคบ่ายจะเน้นเวิร์กช็อปการลงมือปฏิบัติการซ่อมเครื่องยนต์เรือ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้นำเทคนิคที่ได้เรียนมาปฏิบัติจริง โดยเฉพาะการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เรือที่ต้องทำบ่อยๆ ได้แก่ การเปลี่ยนยางพัดน้ำ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง การถอดและเปลี่ยนชุดเกียร์ การทดสอบและวัดประสิทธิภาพของแบตเตอรี่และหัวเทียนเรือ การแก้ปัญหาเครื่องยนต์เรือในกรณีฉุกเฉิน การสตาร์ทและดับเครื่องยนต์ในกรณีที่ไม่สามารถดำเนินการได้จากสวิตช์กุญแจ การแก้ปัญหาของชุดทริมเครื่องยนต์ที่ไม่สามารถยกเครื่องขึ้นหรือลงได้ การคำนวณระยะทางตลอดจนถึงเวลาและปริมาณเชื้อเพลิงที่ต้องใช้ในการเดินเรือ การวางแผนซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เรือล่วงหน้าเพื่อป้องกันปัญหาระหว่างการใช้งานเป็นต้น ซึ่งความรู้และทักษะเหล่านี้ล้วนมีความจำเป็นต่อผู้ใช้เรือสปีดโบ๊ทอย่างมาก อีกทั้งสามารถช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้เป็นจำนวนเงินค่อนข้างสูง ลดปัญหาการซ่อมบำรุงเรือสปีดโบ๊ทที่ลุกลามบานปลายจากการใช้เทคนิคการซ่อมบำรุงที่ไม่ถูกต้อง อีกทั้งไม่ต้องเสียเวลารอช่างนาน ไม่ต้องเสียค่าเดินทางและค่าแรงของช่างเรือสปีดโบ๊ทที่ราคาค่อนข้างสูง รวมถึงสามารถแก้ปัญหาเครื่องยนต์เรือได้ตรงจุด ไม่สร้างความเสียหายต่อเนื่องจนต้องเสียค่าซ่อมบำรุงมากเกินความจำเป็นจากความรู้เท่าไม่ถึงการทั้งของเจ้าของเรือเองและของช่างที่มาซ่อมบำรุงเรือ ซึ่งเมื่อผู้เข้ารับการอบรมได้เรียนครบ 4 วันหรือ 30 ชั่วโมงตามโครงสร้างของหลักสูตรแล้ว ก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรจำนวน 3 ใบด้วยกัน ประกอบด้วยใบประกาศนียบัตรนายท้ายเรือเดินทะเลชั้น 2 และใบประกาศนียบัตรคนคุมเครื่องจักรยนต์เรือชั้น 2 จากสำนักงานเจ้าท่า รวมถึงได้รับใบประกาศนียบัตรช่างซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เรือสปีดโบ๊ทชั้นต้น 30 ชั่วโมงจากไทยสปีดโบ๊ทหลังจากการอบรมตลอด 4 วันและรับใบประกาศนียบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผู้เรียนบางส่วนก็จะได้ไปฝึกขับเรือสปีดโบ๊ทในภาคทะเลกันต่อที่ศูนย์ฝึกมารีนของร้อยเกาะแอดเวนเจอร์ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อเพิ่มทักษะในการขับเรือเพิ่มเติมต่อไป ก็ขอแสดงความยินดีกับนายท้ายเรือหรือกัปตันใหม่ และช่างเครื่องประจำเรือที่สำเร็จการอบรมช่างซ่อมบำรุงเครื่องยนต์และทักษะการบังคับเรือสปีดโบ๊ทชั้นต้นในรุ่นที่ 17 ของไทยสปีดโบ๊ททั้ง 13 ท่าน ที่นอกจากจะได้ใช้เรือหรือประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเรือสปีดโบ๊ทได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความสุขกับการใช้เรือสปีดโบ๊ท โดยทางหลักสูตรการอบรมของไทยสปีดโบ๊ทยังมีหลักสูตรต่อเนื่อง และโครงการพิเศษ เช่น โครงการจดทะเบียนเรือให้ถูกต้องตามกฎหมายเป็นต้น สำหรับผู้ที่สนใจอบรมทักษะความรู้เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เรือสปีดโบ๊ท ฝึกทักษะในการขับเรือสปีดโบ๊ท อบรมเพื่อทำใบนายท้ายเรือและใบช่างเครื่อง รวมถึงการจดทะเบียนเรือ และสนใจประกอบอาชีพทางด้านเรือสปีดโบ๊ท ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่โทร 0846259929 หรือติดตามข้อมูลอัปเดตใหม่ๆได้ทาง www.thaispeedboat.com แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ